ได้มาเรียนที่นี่ก็มีความสุขนะครับ แล้วก็ได้ความรู้หลาย ๆ อย่างนะครับ
สนุกดีค่ะ เป็นความรู้ใหม่มากค่ะ
บางส่วนที่เราไม่เคยรู้เหมือนเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆครับ
ก็อาจารย์สอนดีมากค่ะ สนุกได้เพื่อนใหม่ ๆ ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ
มันสามารถเอาไปใช้ในชีวิตของประจำวันเวลาที่เราพบปะกับลูกค้าได้เลยค่ะ
ดีค่ะ เข้าใจง่ายแล้วก็ได้รับประสบการณ์จากคนที่พบเจอมาจริง ๆ ด้วย
เปิดโลกเกี่ยวกับงานอสังหามากเลย จริง ๆ อยากทำมานานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง มาเรียนวันนี้รู้เลยค่ะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ คืออะไร
สงสัยตรงไหนนะคะ แล้วก็สามารถสอบถามท่านได้ค่ะ
ซึ่งก็ตอบโจทย์เราอะครับ ก็จะทำการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อให้ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ครับผม
เรามีความมั่นใจที่จะออกไปทำงานในส่วนของอาชีพนายหน้ามากขึ้นนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ
สถานที่ก็สะอาดนะคะ การดูแลเอาใจใส่ก็เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็อาหารที่นี่อร่อยมากค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็ให้ทุกคนมาเข้ามาร่วมกับ Bangkok Asset นะคะ